กันแดด skinsista เนี่ยเป็นกันแดดที่เหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องสิว หรือว่าแบบเป็นคนที่แบบเป็นสิวค่ะทุกคน ช่วงที่หนิงเป็นสิวที่บริเวณหน้าผากอะ่ะคือแบบหนิงกังวลมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าใช้อะไรไปปุ๊บเนี่ยก็แบบแพ้นะหนิงก็จะใช้เซรั่มของแพนนารีใครที่ตามหนิงอ่ะจะรู้นะคะทุกคน ตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่หนิงชอบใช้มากๆค่ะทุกคนเพราะมันเป็นกันแดดเนื้อมูสบางเบานะ คือหนิงใช้หมดไปหลายหลอดแล้วนะทุกคนหนิงก็เลยอยากจะแนะนำนะสำหรับคนที่แบบว่าขี้รำคาญแบบ เนี่ยหนิงแนะนำกันแดด skinsista เลยนะคะทุกคนปกป้อง UVA UVB มี SPF 50บวก PA 4บวกนะคะทุกคนคือเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาเนื้อมูสแบบใช้ดีมากๆค่ะทุกคนรีวิวเยอะมากนะคือทาทับระหว่างวันได้ด้วยอย่างวันเนี้ยหนิงแต่งหน้านะคะหนิงก็จะไม่ได้ลงอะไรแบบเยอะมากมายนะทุกคนเพราะเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งก็จะลงเซรั่มแล้วก็กันแดดแล้วก็ cushion ก็แต่งหน้าตามปกติได้เลยนะคะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนมันไม่เป็นคราบไม่อะไรนะแต่สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบแต่งหน้าเนี่ยสามารถทากันแดดตัวเนี้ยเพียวๆเดี่ยวๆเนี่ยก็คือแบบทาทับระหว่างวันได้เลยนะบางวันที่แบบหนิงไม่แต่งหน้าหนิงอยู่บ้านเนี่ยหนิงก็จะใช้กันแดดของ skinsista เนี่ยทาทับระหว่างวันได้เลยนะคะทุกคนมันเบาสบายนะคะทุกคนใครที่ใช้กันแดดของ skinsista เนี่ยจะรู้ว่าแบบมันใช้ดีมากนะคะทุกคนเพื่อนๆกดดูรีวิวก่อนได้นะใครที่อยากลองใช้เนี่ยหนิงแนะนำเลยว่าทางร้านเขาจัดส่งเร็วมากนะคะทุกคนกันแดด skinsista ใครสนใจเนี่ยอยากลองใช้กันแดด skinsista เนี่ยหนิงแนะนำเลยคือแบบใช้ดีจริงนะคะ